ชื่อเรื่องว่าขอโทษนะพี่
ไม่เป็นไรครับน้อง
ไม่เป็นไร
<laughs> กูว่าแล้ว คือมันเป็นเรื่องของเด็กม.ปลายกลุ่มหนึ่งคือเขาเหมือนไปนั่งคาเฟ่กันแล้วคุยกันว่าเอ้ยเด็กมต้นมปลายเนี่ยจะไปต่อไหนกันวะมันก็มีคนหนึ่งพูดประมาณว่าเดี๋ยวจะไปต่อมัธยมปลาย S ซึ่งไอ้มัธยมปลาย S เนี่ยค่อนข้างจะเป็นโรงเรียนที่ชื่อดังในด้านการศึกษาแต่ก็ชื่อดังในเรื่องผีเหมือนกันเหมือนพอคุยกันอะไอ้นั่นก็แบบหุ้ยมึงจะไปจริงโง่อะไรเงี้ยน่ากลัวนะอะไรเงี้ยทีเนี้ยมันมีพนักงานเสิร์ฟที่จบมาจาก
ได้ยิน
มัธยมปลาย S ก็เดินมาพูดมันว่ามันไม่ได้ไม่มีอะไรแบบนั้นหรอกพี่จบมาอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้เล่าอะไรต่อนะแต่ทีนี้มันมีคุณป้าที่นั่งอยู่โต๊ะข้างๆเว้ยเขาพูดว่ากำลังคุยเรื่องอะไรกันอยู่หรอดูสนุกเชียวใช่เรื่องมัธยมปลาย S ไหมบอกอ๋อใช่ค่ะใช่ค่ะอะไรเงี้ยป้านั่งด้วยได้ไหมป้าแบบอยากเล่าเรื่องนึงให้ฟังไอ้พวกนี้ก็แบบว่าอ้าวได้ดีป้าก็เลยเริ่มเล่าให้ฟังว่าเมื่อไม่กี่ปีมาก่อนเนี้ยมันมีฝาแฝดอยู่คู่หนึ่งจะเป็นแฝดพี่กับแฝดน้องนะเด็กฝาแฝดอ่ะคือตอนเด็กๆมันก็จะรักกันดีใช่ไหมพอถึงช่วงวัยหนึ่งมันจะเริ่มมีความแตกแยกของอัตลักษณ์มันก็จะเริ่มไม่ค่อยสนิทกันพอช่วงม.ต้นเนี่ยมันก็จะเริ่มชัดเจนแล้วว่าเขาทั้งคู่มันไม่ได้เดินไปในเส้นทางเดียวกันขนาดนั้นนะถึงต่อให้เป็นฝาแฝดก็เดินต่างคนต่างมีโลกส่วนตัวของแต่ละคนทั้งคู่ก็เรียนม.ต้นจนกระทั่งเข้าม.ปลายเขาไม่ได้คุยกันนะว่าทั้งคู่จะเข้าที่ไหนแต่มันไปลงเอยที่ว่าทั้งคู่เข้ามัธยม
อืม
S ซึ่งพอไปเจอกันที่โรงเรียนมัธยม S ก็แบบว่าอ้าวมึงก็เข้านี่หรออะไรเงี้ยก็เลยได้คุยกัน
เอ้า
เหี้ยมึงเป็นพี่น้องกันมึงไม่คุยกันเลยเหรอ
มึงอยู่บ้านเดียวกันมึงเออ
อยู่บ้านเดียวกันคือนึกออกไหมว่าต่างคนต่างแบบพอมีเพื่อนของตัวเองมีชีวิตส่วนตัวของตัวเองมันก็จะไม่ค่อยได้คุยกันเยอะเรียกว่าทั้งคู่อ่ะเหมือนทั้งคู่ก็มาบอกพ่อแม่ว่าตัวเองเข้ามัธยม
แบบ
S นะอะไรพอทั้งคู่รู้อ่ะก็เลยมาคุยกันว่าแบบพี่เราไม่ได้คุยกันเลยเนาะอะไรเงี้ยแบบเป็นเวลาหลายเดือนแล้วนะที่เราไม่ได้คุยกันเลยอะไรเงี้ยแล้วคือโอเคแล้วแหละคือผลออกมาว่าทั้งคู่สอบติดมัธยม S แล้วแม่เขาก็ดีใจว่าอย่างน้อยลูกทั้งคู่ก็ได้เข้าโรงเรียนที่ดีอะไรเงี้ยดูแลกันนะลูกอะไรเงี้ยได้อยู่ห้องเดียวกันก็ดีอะไรเงี้ยตัวเขาก็ยิ้มแต่ตัวพี่เขาก็หน้านิ่งๆเฉยๆแล้วก็คือคิดว่าพอเข้าม.ปลายไปก็คงเหมือนเดิมอะต่างคนต่างใช้ชีวิตจนถึงเวลาเปิดเรียนอะผลสรุปก็คือเขาอยู่คนละห้องจริงๆเว้ยตัวเขาอะยังไม่มีกลุ่มเพื่อนสนิทยังไม่ได้มีแก๊งยังไม่ได้มีอะไรเลยอะคือเรียกว่าอยู่ตัวคนเดียวอะตัวคนน้องนะตัวคนน้องเรียนจนเสร็จกำลังจะกลับบ้านละกำลังเก็บของอยู่ดีๆมีคนเปิดประตูเรียนเข้ามาแกรกปึกเฮ้ยมึงอะมานี่ดิแล้วเขาก็ชี้มาที่ไอ้แฝดคนน้องอะว่าแบบมึงอะมึงอะมึงอะจะมีใครอีกอะมานี่มานี่เลยเป็นผู้หญิงผมทองที่ลักษณะดูเป็นนักเลงคือเดินเข้ามาเลยเดินมาลากตัวไปเลยไอ้นี่ก็งงแบบเอ้าจะพากูไปไหนอะจะพาไปไหนกูจะกลับบ้านอะไรเงี้ยแบบมึงตามมามึงตามมาแล้วก็ลากแล้วหลังจากไอ้คนทองผู้หญิงผมทองอะลากตัวไปก็เห็นว่ามีผู้หญิง2คนอะเดินตามประกบก็คือกลายเป็น3คนแล้วพอลากมาจุดหมายก็คือห้องน้ำพอเข้าห้องน้ำปุ๊บก็ผลักชนกำแพงตบหน้าตีเตะเอ้าไอ้นี่ก็งงว่าเอ้าแล้วมาทำร้ายร่างกายมาทำไมวะมันไปทำอะไรให้วะบอกกูไม่ชอบหน้ามึงกูเหม็นขี้หน้าแล้วก็โดนกระทืบโดนเตะโดนกระทืบแล้วคือจะสู้ก็ไม่ได้เพราะมี3คนนึกออกปะน้ำสาดเหมือนหนังญี่ปุ่นที่เราเห็นเวลาบูลลี่เลยแล้วก็หัวเราะแบบไอ้เหี้ยหมาข้างถนนหมาเปียกน้ำอะไรเงี้ยแบบหัวเราะฮิกคักฮิกคักพอเงยหน้าดูจริงๆมันไม่ใช่3คนเว้ยมันมี4คนอีกคนที่ยืนอยู่คือพี่สาวเขาเว้ยยืนทำหน้านิ่งๆเลยไม่ช่วยไม่หือไม่อือไม่ลงมือคือไม่ทำเหี้ยอะไรยืนมองเฉยๆตัวเขาก็เลยงงว่าเอ้ากูไปทำอะไรให้มันเกลียดวะคือแค่การไม่คุยกันมัน
อย่าบอกนะ
ถึงขั้นนี้เลยเหรอแล้วอย่างน้อยเราก็เป็นพี่น้องกันปะวะแล้วกูเข้ามามปลายเดียวกันอะคือกูไม่มีเพื่อนก็ว่าแย่แล้วนี่มึงเอาเพื่อนมึงมากระทืบกูเลยเหรอแล้วทุกคนก็เดินหัวเราะคิกะคิกะออกจากห้องไปเว้ยรวมทั้งตัวพี่เขาด้วยนะมัน
อืม
โอ้
ก็ได้แต่แบบว่าค่อยๆเดินกลับบ้านเพื่อว่าตัวจะได้แห้งลงบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็รีบกลับบ้านก็รีบแยกเสื้อผ้าออกไม่ให้รู้ว่าตัวเองโดนบูลลี่โดนอะไรอย่างเงี้ยแล้วหลังจากนั้นอ่ะเขาก็โดนแบบเนี้ยเกือบทุกวันเลยเว้ยคือโดนทำร้ายร่างกายบ่อยมากแต่ทุกส่วนที่โดนอ่ะจะอยู่แค่ในร่มผ้าจะไม่ค่อยโดนนอกร่มผ้าเว้ยเพราะว่าเขาได้มันตรวจสอบยากแต่พอกลับบ้านเขาก็ไม่อยากจะบอกพ่อแม่เว้ยเพราะมันไม่อยากให้มันไปกระทบทั้งตัวเขาแล้วก็ตัวพี่น้องเขาแล้วพอวันนั้นอ่ะเขาเพิ่งหลังจากโดนกระทืบเสร็จเลยนะเขาก็กลับบ้านมาเว้ยแล้วพอนึกออกไหมพอการค่อยๆเดินกลับบ้านเพื่อให้ตัวแห้งเพื่อให้
อืม
reset อารมณ์เพื่ออะไรอ่ะมันก็ทำให้เขากลับบ้านช้าใช่ป่ะแม่เขาก็ทักเอ้ากลับมาแล้วเหรอเนี่ยเมื่อไหร่เริ่มทำงานพี่เขาทำงานแล้วเนี่ยหัดทำตัวพี่สาวบ้างนะแล้วแม่พูดต่อเนี่ยรู้ไหมเนี่ยที่พี่สาวเขากลับดึกๆกลับเย็นๆเนี่ยเขาเริ่มทำงานแล้วนะอะไรเงี้ยใจเขาแบบว่าอ๋อเริ่มทำงานแล้วที่โรงเรียนมึงก็มีเพื่อนขึ้นมาไปทำงานอีกมีทั้งตังค์มีทั้งค่าขนมคือชีวิตมึงจะดีกับกูทั้งหมดเลยว่างั้นเถอะอะไรเงี้ยพอมันฟิลขาดกำลังแบบโมโหอ่ะพี่มันอะเปิดประตูเข้าบ้านมาพอดีและพี่มันก็มองหน้ามันแบบด้วยสีหน้าเฉยเมยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นมันก็เลยเดินไปที่ห้องพี่มันใช่ปะแล้วก็เดินไปพูดว่าไปเจอบนดาดฟ้าหน่อยดิ
เค
คือบ้านมันอะเป็นอพาร์ตเมนต์มันก็จะมีดาดฟ้าของตึกอพาร์ตเมนต์ใช่ไหมแต่ก่อนมันจะขึ้นไปอะมันก็ได้เขียนจดหมาย มันก็ขึ้นไปรอข้างบนแล้วพอมันไปรอพี่มันก็มาจริงๆเว้ยแต่พี่มันก็ยังไม่แสดงอาการอะไรนะก็คือสีหน้านิ่งๆเหมือนเดิมแล้วพี่มันก็เดินไปตรงริมขอบดาดฟ้าเว้ยแล้วพี่มันก็กำลังมองวิวอยู่มันก็เลยพูดว่าทำไมต้องทำกับมันแบบนี้คนน้องพูดนะคือรู้ป่าวะแม่งกูเจ็บปวดมากนะเว้ยแล้วมึงรู้ไหมทำไมกูถึงเรียกมึงขึ้นมาพี่มันก็พูดว่ารู้ว่าเรียกขึ้นมาเพราะอะไรไอ้น้องแบบไอ้พี่พูดต่อว่าเราไม่ได้คุยกันมากี่เดือนแล้ววะแล้วน้องก็พูดว่าช่างมันเถอะแต่เนี่ยเป็นครั้งสุดท้ายละที่เราจะได้คุยกันแล้วน้องก็เดินไปผลักพี่ตัวเองลงไปเลยเว้ยแล้วพี่สาวก็ไม่ขัดขืนเลยนะมันปล่อยเลยแล้วหลังจากวันนั้นอะที่ผลักลงไปอะคือคนที่โดนผลักคือพี่สาวใช่ไหมแล้วมันก็พูดเลยว่ามันตอนเนี้ยมันไม่ใช่น้องสาวละมันคือพี่มันปลอมตัวเป็นพี่ตัวเองไปเอาชุดพี่มาใส่แล้วจดหมายที่มันเขียนก่อนขึ้นไปดาดฟ้าคือจดหมายลาตายของตัวเองคือมันแซงว่ามันอะโดดตึกตายเพื่อที่จะใช้ชีวิตเป็นพี่ตัวเองเลยและขณะวันงานศพที่มันไปช่วยเป็นงานศพมันเองแต่ตัวมันยังนั่งช่วยงานศพอยู่เลยแล้วมันก็คิดในใจว่าหลังจากนี้มันจะได้ใช้ชีวิตที่สุดแสนจะดีงามของพี่มันแล้วอะคือพอไปถึงโรงเรียนปุ๊บอะมันอยู่คนละห้องกับพี่มันใช่ไหมเขาก็มีการประกาศว่าเนี่ยห้องนี้นี่นี่เนี่ยคนชื่อนี่นี่เนี่ยตายนะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็แบบว่า
อืม อืม
<laughs> หัวเราะคิกคักก็กูก็ยังอยู่ดีอะไรเงี้ยสักพักหนึ่งพอเสียงออดดังประตูก็เปิดอีกอ้าวมึงอะมานี่ดิมาด้วยกันเลยมาด้วยกันหน่อยก็คือเป็นอีผมทองคนเดิมอะไก่สองตัวลูกน้องอะมาเรียกไอ้คนมาเรียกเขานะซึ่งในใจคิดว่าทำไมวะทำไมถึงโดนเรียกอีกวะอะไรเงี้ยแล้วทำไมเรียกเหมือนตอนที่เรียกมันเลยวะอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วก็เดินมาพูดว่าเป็นไงบ้างน้องสาวที่ตายแล้วมันก็ไอตัวมันอ่ะก็เลยพยักหน้าแบบอะไรเงี้ยแล้วมันก็ได้พูดต่อว่าก็ดีแล้วไม่เป็นไรก็ดีแล้วมันก็คิดในใจว่าโอเคเพื่อนกันนี่หว่าแบบเป็นห่วงอะไรเงี้ยแล้วมันก็เดินมากระซิบว่าอย่าลืมโอนเงินมาด้วยนะมันก็อะไรวะก็เราตกลงกันไว้ไม่ใช่เหรอว่าถ้าเธอเอาเงินมาให้พวกเราได้ตามจำนวนที่เราต้องการ เราจะหยุดแกล้งน้องสาวเธอและไอ้สามคนนั้นก็แบบตบไหล่สู้ๆนะมึงโอนมาด้วยแล้วก็เดินจากไปตัวมันยืนร้องไห้เลยเว้ยว่าทำไมไม่บอกมันวะทำไมถึงไม่ยอมเล่าให้เราฟังอะว่ามันต้องทำงานพิเศษอะเพื่อจะเอาเงินมาช่วยเราทำไมเราไม่ร่วมสู้กับไอ้แก๊งนี้ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยเขียนเรื่องราวทั้งหมดลงจดหมายเว้ยว่าตัวเขาไม่ใช่พี่แต่เป็นตัวเขาเองและเนี่ยคือเรื่องราวทั้งหมดที่เขาได้ทำลงไปแล้วเขาก็เดินขึ้นไปดาดฟ้าเว้ยแล้วเขาก็เขียนจดหมายทิ้งท้ายว่าอย่างน้อยภาพสุดท้ายที่เขาได้เห็นอะก็คือภาพเดียวกับพี่ของไอเด็กนักเรียนที่กำลังจะเข้าเรียนเอสก็แบบว่าโวยวายป้าป้าเล่าอะไรอะแล้วใครจะกล้าไปเรียนอะไรอย่างเงี้ยไอพี่เด็กเสิร์ฟก็เดินมาแบบว่าเอ้าแล้วป้าไปเล่าเรื่องให้เด็กมันฟังทำไมอะอะไรเงี้ยไอเด็กสองคนนี้ก็แบบว่าเอ้าพี่รู้จักเขาหรอรู้จักคุณป้าหรออะไรเงี้ยรู้จักดิดังจะตายใครเรียนโรงเรียนนี้ก็รู้จักป้าหมดแหละลูกสาวป้าที่เป็นฝาแฝดตายคู่เลยใครจะไม่รู้จักอะ
เหี้ย โอ้ my god
โอ้ My God
จบ